Oh my God.
กี่ดอก
ถ้าผีเข้าคุณแจ้งกรณีคุณก็อย่าจุดแล้ว
ไม่หนูอยากรู้ว่ากี่ดอก
คือผมนั่งขั้นตอน Oh my God! ผมทุกวันนี้ที่ผมได้ช่วยเหลือคนที่มัน
ปลาบอกให้ลูกค้าห่อ
ตรงนี้
ข้าวครับ
เพียบเลยอ่ะ เพียบเลยอ่ะ
มีทุกครั้งถ้าผมจะเดินทางไปเที่ยวเหนือไทย ผมจะต้องมากราบก่อนที่จะเดินทางตรงนี้ทุกครั้ง ตอนนี้ที่ ตั้งแต่ตรงนี้ที่สองครับตรงนี้ผม ก่อนครับ ผมบอกก่อนนะครับ ผมไม่ต้องโปรโมทวัดผมจะฟ้องนะครับเพราะวัดนี้โปรโมทยังไงก็ไม่ขึ้นหรอกครับเพราะท่านไม่เคยเป็นพุทธพาณิชย์และไม่มีการเรี่ยรายเงินใครนะครับ นี่คือวัดนี้นะครับบอกก่อนนะครับไม่ได้โปรโมทวัดเพราะวัดนี้ไม่มีการเรี่ยรายครับไม่มีซองผ้าป่าซองนี่บอกไว้ก่อนครับ
ปลา
อันนี้คือวันนี้เราจะปล่อยปลาช่อน เราจะเลือกปลาช่อนคือระดับเป็นโลตัวใหญ่3ตัวแล้วก็หอยขมที่ผมบอกแล้วครับว่าชีวิตลุงพลจะได้หมดความขุ่นของและปลาช่อนเนี่ยเหมือน เราเกิดมาตั้งแต่เด็กอะถ้าใครไม่เคยกินปลาช่อนหรอกไม่รู้จะว่าไง คุณเคยกินพวกเดียวกันไม่กินแล้ว
ตอนเด็กๆกินแต่ตอนนี้ไม่กิน
อ๋อนี่แหละครับ เนี่ยลุงพล
มันช่วยอะไรคะปลาช่อน
คือวันนี้ลุงพลที่เขาบอกว่ามันคือวันครบรอบและวันน้องชมพู่ ผมอยากอุทิศบุญกุศลเนี่ย ให้กับน้องชมพู่เป็นบุญที่บริสุทธิ์บริสุทธิ์ยังไง เรากำลังจะปล่อยสัตว์ที่เขาเอามาขายคนกินลุงพล นะเราไม่มีการเอาของไปเพลพระเพราะบางครั้งการเอาของไปเพลพระมันอาจจะมีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่เนี่ยผมอยากให้บุญที่บริสุทธิ์ก็คือบุญที่เราปลดปล่อยสัตว์ที่เขากำลังจะตายให้กับมีชีวิตได้อีก เนี่ยเอาลุงพลเข้าไปไหว้ตรงนี้ก่อนตรงนี้สำคัญกับผมกับลุงพลมากตรงเนี้ย
แล้วก็มาปล่อย
โบสถ์เนี่ยค่ะที่หมอปลามานั่งสมาธิแล้วก็ได้วิชาที่จุดเนี้ยค่ะ
ได้หมดครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าของแม่หวยนะครับอันนี้คือชาวบ้านเอามามันไม่เองไม่เกี่ยวกับตรงนี้นะครับนี่ไม่เกี่ยวนะครับขอก่อนนะ
อันนี้ตั้งกี่ปีแล้วคะ
มันเป็นร้อยปีครับที่เขา คุณพลจุดเลยคุณพล นี่ผมไม่รู้ อะไรตรงนี้คือเป็นตัวสื่อสารกับผมทุกอย่างเลยว่า ไม่ใช่ของป้าแตน คุณนับของป้าแตนดู เนี่ยให้ป้าแตนมาไหว้นะตรงนี้
หลวงพ่อสุวรรณขีใช่ไหมคะ
สุวรรณขี
สุวรรณขี วัดหนองยาทอง
มีไฟไหมครับไฟไหม
ลุงพลจุดตะเกียงดีกว่าคนจุดตะเกียงดีกว่าแล้วก็ต่อ
หมอปลาครับดูตัวองค์หลวงพ่อเนี่ยดูน่าจะมีอายุเก่าแก่มากเลยมีเรื่องเล่าหรือว่ามีประวัติความเป็นมายังไงบ้างครับ
คือประวัติความเป็นมาต้องไปถามพระเก่าๆครับ
อืม
แต่คืออันนี้คือองค์ใหญ่ที่สุดมันจะมีองค์ข้างในที่ครอบไว้ครับ
อ๋อ อันนี้คือครอบไว้แล้ว
ครอบไปแล้ว
คือองค์จริงอะโบราณกว่านี้อีก
อยู่ข้างในครับ
ค่ะ
ซึ่งองค์นี้คือครอบไปแล้วครับมันเก่าแก่มาก
คือถือว่ามีความ ที่
ใช่คือตรงนี้ผมพูดแล้วว่าชีวิตผมทุกวันนี้ 80% ผมมานั่งสมาธิแล้วผมได้อะไร ได้ช่วยเหลือคนได้ ก็มาจากที่ตรงนี้ครับ
ค่ะคือวันนี้ลุงพลมาก็เพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าคือแบบไม่ได้เกี่ยวข้องกับดราม่า
คือที่ตรงนี้บอกว่าไม่ใช่ลุงพลครับ
อืม
ผมบอกแล้วถ้าผมวันนั้นผมมาจุดธูป อันนี้น้องชมพู่ก่อนที่ผมจะขึ้นไป
อืม
ผมมาตรงนี้ครับ
ค่ะ
แต่ผมเห็นภาพซึ่งไม่เกี่ยวกับครอบครัว ลุงพล
ค่ะมันสวนกระแสเนาะหมอปลาตอนนี้แบบหลายคนแบบ
เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่
ให้ความคิดสังคม เลย
ก่อนที่เราจะไป
ร้านกาแฟนะคะ
ก่อนที่จะบอกวันนั้นคือก่อนที่เราจะไปเนี่ยคือลุงพลโดน
แล้วก็ส่ง แล้วก็ให้ลุงพลพักที่บ้านแล้วค่ะ
กระแสเยอะมาก
ค่ะ
นั่นไม่ใช่ว่าผมมาเกาะกระแสลุงพลไม่ใช่นะ
ค่ะ เพราะว่าหมอปลาก็ทำตามที่หมอปลาบอกหมอปลาอยากบอกอะไร
ไม่ผมมาบอกแล้วก่อนที่ลุงพลมาว่าเนี่ยลุงพลกับป้าแตนจะมาครอบครัวตอนเคยขอ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจเมตตานะเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตจาก
ว่าใครเป็นคนทำ ซึ่งไม่เกี่ยว
นี้ไปต่อที่อีกที่หนึ่งนะคะ
คนพวกนี้
ให้เขาตั้งสตินะคะ
เพื่อนๆรอกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจให้กับลุงพล
เดี๋ยวลุงพลนั่งสมาธิสัก2 นาทีลุงพลนะแล้วจะ
น้อมกราบด้วยความขอบคุณนะ
ได้เสร็จ บ้าน
คืนเดียวค่ะลุงพลมาทำบุญ
ไม่บอกว่าให้มากินส้มตำสูตรหมอปลามั่งเพราะตอนนี้เห็นไอ้พวกหมาที่ไปด่าลุงพลเยอะไงส้มตำสูตรหมอปลาเนี่ยป้าแตนเองไอ้พวกนะมึงจะมาหาคนอะไรกับลุงพลป้าแตนวะ ฮะเขามาเยี่ยมรถตรงหัวโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอ ไปซื้อกันเองนะ ทีหลังนะบอกไว้ก่อนนะไอ้พวกที่มันหัวว่าลุงไม่ด่าลุงพลป้าแตน แต่คนไม่เอาอะไรไม่สนใจถ้ามึงด่ากูเรื่องของเรามึงมาคอมเมนต์หน้ากูนี่มึงมองหน้าหมอปลาเนี่ย มึงคอมเมนต์มาด่ากูดิ มาดิมาดิ ของคนที่ไม่มีปาก คนด้วยเนี่ย อาหลานมันคือพูดวันนั้นเจอหล ที่มากรุงเทพครั้งแรกถามว่าอยากกินอะไรบอกอยากกินกุ้ง วันนี้ก็จัดกุ้งให้น้องให้หลานกินเลยนะเดี๋ยวแล้วก็อยากจะไปทะเลด้วยเดี๋ยวคืนนี้ก็พาพัก ชายทะเลเลยแต่ว่าเดี๋ยวจุด สำคัญในวันนี้ ผมอยากให้กับป้าแต๋นเนี่ยไปไหว้สักการะ จุดที่ไปบ้านกกอกครั้งแรก
เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่วัดหนองกาทองนะคะ
น้องไม่รู้ว่าทำอะไร
อีกสักครู่
จุดนี้แหละครับ
เราไปถึงที่นั่นแล้วเราจะแจกเสื้อโดยให้ลุงพลเป็นคนแจกแล้วเดี๋ยวให้ลุงพลเซ็นให้ด้วยนะคะ
ใกล้มาก ต้องสถานที่
ถ่ายรูปคู่กับเสื้อแล้วก็ส่งไปให้นะคะ
นี่ครับ ในวันครบรอบ100 วันของน้องชมพู่วันนี้ครับ แต่ว่าที่จะตัวให้ลุงพลปล่อยปลาด้วย แล้วก็น้ำให้กับน้อง เอา
คุณสิริกันดาขอบคุณมากนะคะ
ให้เลิกการปลานะ ลุงพล อยากได้มีความ มีเรื่องของไปทันที นะเดี๋ยวจะให้กินน้ำตาลเพชรบุรีด้วยกินกับป้าแต๋นความหวานที่มาแทน
แม่ค้าเตา
เพราะเราคือครอบครัวเดียวกันนะเนี่ยเดี๋ยวเอาไปกกอกด้วยเพราะมันเอาขึ้นได้น้อย นะ
ป่ะคะหรือว่าให้เฉยๆแหละ
พอน้ำตาลมันหวานนะครับเพราะชีวิตเขาหมดคุณจะกินแต่ความขมนะครับ แล้วคุณนับถือหรือเปล่าคุณได้มาลิง คุณลองจูบปากได้ลิงผมดิ
ไม่อยากได้บ้าง
<laughs> อยากได้บ้าง
ดีใจไหมคะลุงพลป้าแต๋นดีใจไหมคะ
Oh my God!